โต นี่พี่น้องเอ้ย อู้ จ้า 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 อู้ แซ่บๆ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ จุปลานิล มาครับผม
เอาเลยล่ะ
ไม่ ถ้ามึงบีบมะนาวมันก็อันนี้ตัดหมดแล้ว บ่มีอะไรแล้ว
มานี่ มาครับผมพี่น้อง เดี๋ยว จัดให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ จัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพิ่นสิจัดให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวบอกใกล้โทรศัพท์
เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ
ยูทูบ ยูทูบ
ยูทูบ ช่องยูทูบ
อื้อหือ เหนียว
ฮะ
เหนียว
เหนียวบ่ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ ฮะ
สุดยอดเลยครับผม มันเปรี้ยวแล้วเนี่ย เราคั้นมะนาว
เอาเลย เอาเลย
ไม่เชื่อกูอีก ถ้ามึงบีบมะนาวไปมันก็ตัดหมดแล้ว
โอ้โห พี่น้อง
โอ้โห ครับบ่ ไอ้ยังนี่ ไอ้ยังตัวนี้ ตัวนี้มันคือไอ้ยัง
อันนี้ท้องมัน
ฮะ
บีบมะนาวใส่ด้วย
เออ ท้องปลาเนาะ แซ่บบ่
แซ่บครับผม
โอ้
นั่นแหละ บีบใส่เยอะ แล้วก็จิ้มแจ่ว
มา มาครับผมพี่น้อง
มา กินให้พี่น้องเบิ่งเลย
แซ่บคือเก่าครับผม
เอาเลย เป็นไง
สุดยอด
กรุบกรอบ ถูกไหม เดี๋ยว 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 มันต้องล้างคาวก่อน ไปเดี๋ยว
มันก็ใกล้ๆ กับเรากิน
มา เล่นมา เล่นมา
เออ มันต้องล้างเนาะ
ไอ้แม่ให้เบิ่งนี่ นี่ นี่เรากินอันนี้แล้ววะ เราให้กินกว่าเฮาเด้ นี่มาเบิ่ง
ล้างคอก่อนพี่น้อง แก้คาวครับผม
แก้คาว เดี๋ยวลูกชายเจ้าแก้คาวอยู่ เดี๋ยวลูกชายเจ้ามาคุยนี่ เบิ่งเด้อ
ป๊าด คุยโทรศัพท์นะ ค่อยว่าละ
เออ มันต้องเอาสักหน่อยแก้คาว นะ ไปเดี๋ยว
ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปให้เขาคุยโทรศัพท์ คุยอย่างเงี้ย
เอ้า จอ มึงไม่ลองวะจอ
กินสองคนจะเจ้าบ่กิน
โอ้ย เนี่ยต้องทำอย่างนี้
สองคนบ่กินฮะ อีนางก็ไปบุญละ
ไปพี่น้อง แซ่บ
ครับ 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 เนี่ยครับผม
ครับ บรรยากาศ อ่ะ อร่อย กินยังไง
กินอะไรมานะ กินอะไรมานะ
กินแล้วเหรอ ครับ อันนี้ก็เดี๋ยว
วางก่อน เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ เดี๋ยวว่าโทรไป เออ โทรมาไป โทรมา โทรไป
มะนาวมันตัดอยู่
นะ ผมพี่น้อง แซ่บเลย แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ โพดโพ
อ่ะ พี่น้อง
ดีเลย
ปลาดิบเหรอ
อย่าพูดอย่างนั้น ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ อาหารญี่ปุ่น
ซูชิ ซูชิ
พูดว่าปลาดิบมันน่าเกลียด
ต้องพูดว่าซูชิ
มัน อ้าว ไปใช่ละ นอนเรายัง
ไปเล่นครับ
นะครับผมพี่น้อง
เข้ากล้องหน่อยสิ เข้ากล้องหน่อยสิ เขาจะได้รู้ว่าเราหล่อขนาดไหน
มันชอบแสงแดดเปล่าวะ
แสงมันจะเกินว่ะ
ตัดต่อใหม่ กันเลย
ไม่เอา
ดังนะ เปิดให้ดูเลย
โอ้ยเนาะ
อยู่ในห้องไปเลยเต้ ตอนนี้
เล็กๆ ใส่เอวเลย ตั้ง
โอ้ เฮ็ดหยังนี่ จุบ่
เออ
ป๊าด กินแบบนี้เลยบ่ เบิ่งครับผมพี่น้อง ค่อยๆ เบาๆ
พี่น้อง นมปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ นมปลานิลเคยกินบ่
คักเนาะ มาครับผมพี่น้อง แซ่บเหมือนกันครับผม
ครับ ครับ
ใส่เวลาว่างมีประโยชน์เนาะ อ่ะ ลองมึงดู จักกะตุ๋ย
จักกะตุ๋ย จักกะตุ๋ย
ไม่เข้ากล้อง
อายทำไม
อ่ะ พันจัดการเลย ให้พี่น้องเบิ่งนะ จักบาท
นี่นะครับผม บีบจวดๆ ใส่เข้าไปแล้วก็ นี่นะครับ ก็
เบาๆ เบาๆ แซ่บบ่
กลมกล่อมครับ
กลมกล่อมนะครับ นี่นะครับผมพี่น้อง ผลงานหมดพี่น้อง เหลือน้อยเดียวก็จักหน่อยก็หมดแล้วครับผมพี่น้อง จะได้ปิดกล่องแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน
มากันเลยนะ
บ่ใช้หลายนาทีนะครับ
พอยัง
บรรยากาศนะครับผม
โอ้ สุดยอดเลย พวกนี้นะ อย่าลืมนะ
อย่าลืมพี่น้องติดตามผมนี่เด้อครับเด้อ เพจวินบ่าวลาวนะครับ
เอาก่อน
สิซอยกันไปพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เนาะ
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ครับผม นี่คือทีมงานนะครับ อันนี้ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ผู้มักผู้บ่มักนะครับ ผู้มักสุกผู้มักดิบเนาะ กันแล้ว อย่าด่าอะหยังดราม่ากันนะครับ แล้วแต่ผู้คนชอบนะครับผม
ห้ามดราม่า
ห้ามดราม่า ก็แล้วแต่ผู้คนชอบนะครับ
แม่น
ผู้ไม่ชอบก็เขาก็บอกว่า เฮ้ย กินไม่ได้นะ
มา เอา เอานะ
ผู้ใดชอบผู้ใดมักก็บอกว่าอร่อยแม่นบ่
เอา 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 ไปอันนี้ก่อนเจ้า ก่อนสิปิดคลิป ไป ไปจวดก่อน
สุดๆ ของปลานิล
แซ่บหม่องใดครับ
นี่ นี่ แซ่บ เห็นบ่ เห็นบ่นี่
นี่บ่
นี่ จ้ำไว้เลยนี่ เงี่ยง
ปีกสองข้าง
เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่
เอา จ้ำให้พี่น้องมึงดู
เอา เอา เอา
พี่น้องท่าเบิ่งอยู่นี่
อันนี้ยังบ่ท่อตัวนี้เด้อ
เออ
อันนี้ยังบ่ท่อตัวนี้ เดี๋ยว
พี่น้องว่ามื้อใดสิจิ้ม มื้อใดสิจุ พี่น้องว่า
อันนี้มันเป็น เขาเอิ้นว่าไปทางนมปลานิล
เอาขึ้นมา
ต้อง
สองมือพอแล้ว
ฮะ ไป เขาอยู่พุ่น
เป็นหยัง โอ้ โทรศัพท์มืดครับ โอ้ แซ่บเนาะพี่น้อง ปาดโธ่ นี่พี่น้องเอ้ย อู้ จ้า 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 อู้
คนเนี่ย โทรเรารีบตอบไป
ครับ
ข้าว ข้าว ลืมเลยจังเลย
เอาเราคนใหม่ทั้งหมดเลย
ยัง ต่างๆ เด้ อ่ะ
อันนี้คนเก่าวะ
แม่นๆ เอาล้างข้าวก่อน ล้างข้าวก่อน
ข้าว ข้าว
คักบ่ คักอยู่เนาะ
ไม่ได้ก้อยครับ ถ้าก้อยอะเรากินไปหมด เนี่ย กินอย่างนี้แหละ แบบจิ้มเลย เอาตัวนี้ลองเข้าไป
แกะข้าวเนาะ
อ่ะ มา อ่ะ เอามาหัวหน้า
บอกกิน ขอชุดไทยอันนี้
ครับผม
ถ่ายว่ะ อ่ะ พี่น้อง
ครับ
เบิ่งนำกันครับ
ครับผม
นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา
มาครับผม
โอ้โห สุดยอด
ฟังเสียงครับผมพี่น้อง กรุบกรุบกรุบ
กรุบกรุบ
โอเค